ปัญหาใหญ่ที่สุดที่ผมเจอก็คือความไม่เพียงพอของ PA มันก็จะเกิดปัญหาว่าผู้ฟังไม่ได้ยินอะไรที่ชัดเจน
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่ Bird Yard จังหวัดพิษณุโลก เราจะพาไปพูดคุยกับพี่บอลมือ mix วง Tilly Bird ซึ่งเป็นวงที่กำลังได้รับความนิยมในหมู่วัยรุ่นอย่างมาก เราจะพาไปดูกันว่าวง Tilly Bird นั้นใช้อุปกรณ์เสียงอะไรบ้างแอบกระซิบนะครับทางวง Tilly Bird ได้ซื้ออุปกรณ์จากทาง AT ไปดูกันครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่บอลครับมือซาววง
Tilly Bird ครับ mix เป็น SQ5 ear ศิลปินใช้เป็น Sennheiser EW 300 ทั้งหมดก็จะมีรุ่นเก่า รุ่นใหม่ ไมค์ล้อก็เป็น EW 100ชุดกลองไมค์จะใช้เป็นของ Shure เริ่มจาก kick จะเป็น Kick In Beta 91 Kick Out เป็น PG 52 พวก tom ก็จะเป็น PG เหมือนกันในตระกูล PG snare เป็น Beta 57 Hi-hat เป็น AKG snare 2 ใช้ SM 57 ไมค์ร้องก็จะเป็น Sennheiser วงไม่มีตู้ก็เลยไม่ต้องใช้ไมค์จ่อในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆครับ
อุปกรณ์ในการที่ไม่มีตู้เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับพี่บอล
ครับผม
เป็นแบบว่าบางทีเราก็จัดการมอนิเตอร์ยากด้วยแล้วยิ่งเดี๋ยวนี้ใช้ in-ear monitor สบายกับเรา
ใช่ครับ
สบายกับนักดนตรี
SQ5 พร้อม stage box
AR 2412
ชุดตัวกรองไฟ Stabilizer
เป็น Power Pro ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
จะถามเลยพี่ทำไมถึงเลือกเจ้า SQ5 ครับ
หน้าจอ touch screen เห็นทุกอย่าง คือความรู้สึกว่าทำงานง่าย เพราะว่าเราโชว์บางช่วงเนี่ย มันต้องใช้ความเร็วในการทำนิดนึง
ครับ ซุ้มเสียงเจ้าตัวนี้เป็นไงบ้าง
เป็นแนวใส แต่ถามว่าเนื้อหายไหม ไม่หายนะ ยังมีเนื้อที่ได้ก็คือได้ความใส ได้ความละเอียดขึ้นมา
เพราะว่าตัวนี้มันเป็น 96K ด้วยพี่
ใช่ครับ
เป็นมิกราคาที่ไม่แพงมากนะพี่นะ 80,000 กว่าบาท
ผมถือว่าถ้า 8 ในระดับ 80,000 บาท แล้วก็ฟังก์ชันได้ขนาดนี้
ครับ
ผมว่าคุ้มราคาครับ
หลายคนอาจจะแบบสงสัยทำไมใช้ตัว AR
เหตุผลแรกเลยครับ เอาตรงๆเลยครับ
budget
<laughs> budget ครับ เรื่องเงิน ผมว่าตัวนี้เหมาะสมแล้วก็มันสามารถอยู่ใน
ครับ
rack เคลื่อนย้ายได้แล้วก็เก็บรักษาได้
อย่างเจ้าตัวนั้นแค่หิ้วได้อย่างเดียว
ใช่ครับ
คือต้องบอกว่าระบบ Ecosystem ของ ALLEN&HEATH เขาสามารถใช้ได้กับ Stage Box แทบทุกตัวเลยนะ คืออย่างเนี้ย AR จริงๆมันเป็น port disconnect คือมันเป็นรุ่นตั้งแต่พวก QU GLD แต่ ALLEN&HEATH เขามีข้อดีคือเขาสามารถใช้เจ้าตัวเก่ากับตัวใหม่ได้ ยืดหยุ่น
ปัญหาใหญ่ที่สุดที่ผมเจอก็คือความไม่เพียงพอของ PA มันก็จะเกิดปัญหาว่าผู้ฟังไม่ได้ยินอะไรที่ชัดเจน แล้วก็มันเป็นเรื่องพอ band เนี่ยเปิดเพลงอะ
ครับ
อะไรก็ดัง แต่พอ full band ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของ load เรื่องของอะไรที่โชว์จริงแล้วมันไม่พอข้อต่อมาครับการโหลดของอย่างวันนี้เจอเลยขึ้นลิฟต์3ชั้นเจอบันไดเล็กๆอีก1ชั้น
ครับ
band gear Tilly Birds แน่นมาก
หลังจากโควิดมาอย่างพี่บอลก็มีงานดีใจแล้ว
โอ้ดีใจมากเลยครับ
พี่บอลก็ถอย SQ5 ให้วงนะครับแล้ววงมีความเห็นยังไงกับอุปกรณ์บ้างพี่
ชอบมากขึ้นกว่าเดิมละเอียดขึ้น
ในหูเปลี่ยนแน่นอนพี่
ฮะเพราะว่านักดนตรีเขาก็ซาวเหมือนกัน
ใช่ ใช่พี่ๆนักดนตรี Tilly Bird มาซาวกันเองหมดเลยทุกคนไม่ได้มีคนมาซาวแทน
ใช่ครับ มีวันหนึ่งจะซื้อของเพื่อนๆแนะนำว่าลองมาที่
ครับ
AT
อืม
ก็เลยติดต่อคุณแนนพี่อย่างนี้นะความเหมาะสมพี่มีงบเท่านี้พี่ได้แบบนี้แบบนี้ก็ฝากวง Tilly Bird ครับแฟนเพจ Tilly Bird ครับผม IG Tilly Bird ครับคิดจะซื้อของคิดจะซื้อสินค้าลองไปที่ AT Pro ครับมีสินค้าให้ได้ลองเช็คลองเซ็ตและก็ทดสอบใช้บริการเยี่ยมครับ
ครับพี่บอล
ครับ
พี่บอลช่วยขายของครับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อน จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ย้อนชมคลิปเก่าได้ที่ YouTube Channel AT อย่าดูเพลินกด Subscribe กันด้วยจ้า อีกหนึ่งช่องทางรับข้อมูลข่าวสารวงการเสียงได้ที่เว็บไซต์ AT และสมัครสมาชิกวันนี้รับส่วนลดสินค้าทันที